สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ วันนี้ก็มาดูแอดเบนนะคะ หัดขับรถนะคะ นี่นะคะ หัดขับรถ
เร่งนะ
เออเปลี่ยนเกียร์เลย
จังหน่อย
เหยียบ อ๋อมันเกียร์สี่นะนี่นะ
อันนี้เกียร์อะไร โอ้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 ไม่ใช่เกียร์สองนะนี่
ไม่ใช่เกียร์สองนะ เหยียบ
ดับ
เบรก
ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนถ้ามันจะดับนะ
อ๋อ
อ๋อ
เหยียบคลัตช์ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มีคลัตช์เนาะมันไม่ใช่ออ
อันนี้คือเกียร์ว่างเนาะ
เกียร์ว่างก่อน
โต้
เออเกียร์ว่างแล้วก็
ดับแล้วกลางทาง
อ๋อโอเค
เกียร์หนึ่งนะ
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
แอบรถแล้วก่อน
อ๋อ มีแอบละเพื่อนเปิดไฟเลี้ยวกันละ คลองพื้นที่วันนี้ขออนุญาตนะคะ
<laughs>
ชิดมาทางนี้เราไม่ต้องไปกลาง
หักหัวมาทางนี้
นี่ชิดมาทางพี่
เออ
แห้งแต่เนาะเห็นว่ากะ
เกียร์สองเลย
อ้าว ไฟเลี้ยวแล้วนะ เธอจะเลี้ยวไปไหน
ไม่เป็นไฟ
วะ อ๋อ
โอ้เข้าเกียร์สองได้แล้วอยู่กับไอ้บัตรได้เกียร์หนึ่งนะ
นี่ เหรอ
เออ
อย่าให้เขาสอนเลย ต้องให้ผู้หญิงด้วยกันสอน ไม่ได้เปิดแอร์วะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆมัน
นี่
เบิกทางเลยได้อย่าเข้าปลาเราเลย
อย่าเข้าไปเรา คนคว้าพวงมาลัยก็ต้องรีบคว้านะ
โอเค
ผู้สอน
เหยียบคลัตช์คลัตช์
เอาเหยียบคลัตช์
อืม
ใส่เกียร์สองก่อน
ดับอีกแล้ว
หมดแล้วบอก
หมดแล้ว ขับสัก1 ชั่วโมง
ปล่อย
เลียไปเออเกียร์สองอะไรเลียไปเลย เหยียบ ไม่ต้องเหยียบเบรกเด้อมันมอดได้
อืม
เขาออกเกียร์สอง ก็
กดดันเนาะ
คล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์เลย
เออแต่
เร่งไปแล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนเกียร์แล้วก็
อ๋อ
แต่มอเตอร์ไซค์ค่อยเพิ่นไม่มีคลัตช์ทำยังไงอ่ะ
เออ
ก็ต้องไปหัด
แต่มันไม่เบ้นขับรถคาร์ดอยู่แต่ว่า
บอกเคยขับไหมรถคลัตช์
มันไอ้นั่นนะคะ
มอเตอร์ไซค์มันบิดไปเลยสบาย
อืม นี่คือสองแล้วใช่ไหมคะป้า
สอง ถ้าจะสามก็ เร่งเครื่องแล้วก็สามเลย
อืม
อย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็ว
ถ้าช้าก็มันดับ
ออโต้ ออโต้กับอันนี้อันไหนขับง่ายออโต้ใช่ไหม
ออโต้กว่า
ออโต้
อืม
มันก็เหมือนรถฟีโน่ไงออโต้เหมือนฟีโน่ใช่ไหมคะป้า
อืม
เหมือนกัน
เพราะว่ามันเบิ้ลเอาอย่างเดียว
อืม อืม ค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปนะออโต้
ก็ให้ตรงใช่ไหมอืม
ชิดซ้ายไม่ต้องกินกลาง
อืม
อืม
ประมาณนี้
เผื่อรถข้างหลังมา ประมาณนี้แหละ
อืม
อืมจะถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้ว ขับประมาณ20นะคะณตอนนี้ ก็เริ่มเป็นแล้วนี่เบนก็ บังคับพวงมาลัยให้มันเซิ่งก็พอ
พวงมาลัย ตรงๆเลย
อืม
ไม่ต้องเล่นพวงมาลัย
ใครมาโน่นไม่ออก
ไม่ออฟดูอยู่
นู่น
ไม่ได้เร่งเลยนะคะ พี่นาเดีย
ธรรมดา
ธรรมดาไปก่อนนะ ให้คุ้นชินกับไอ้นี่ก่อนบอก
อืม
พี่
ให้คุณชินกับพวงมาลัยก่อน
อ๋อ
อืมมันก็สัก40อุ้ยมันทำไมงามจัง
ค่อยปล่อยคาร์ดเนี่ย
อะไรนี่ โอ้นึกว่าสวนอ้อยไม่ใช่ นึกว่ามันสวนอ้อย
มันแล้วค่ะ
อ๋อปลูกมันแล้ว
อันนี้ก็ของเจ้าใช่ไหม
จ้า
โอ้งามแท้ว่ะ
สูบน้ำผูกดิ
สูบน้ำปลูก
โอ้สูบน้ำเลยนะ
โอ้โห
แต่โอเคอยู่หรอพี่นาเดียแบบมันมีน้ำไง
มันใกล้น้ำขยัน เราจะไปด้วยกัน
เปลี่ยนเกียร์ก็ได้เด้อ
ยังได้ไหมอ่ะ
ยังบอก
อืมมันยังอยู่สองอยู่ใช่ไหมตอนนี้
สอง
อ่ะ จะเปลี่ยนเกียร์เนาะ
หัดเปลี่ยน เหยียบอะไรก่อน
อย่างนี้
เหยียบคลัตช์
จ้า ไม่ต้องเร่งขนาดนั้น
อืมปล่อยคาร์ด
ค่อยๆขึ้นปล่อยขึ้นแล้วก็เร่งไป
อ๋อ
โอเค
โอ้ยคอยไม่รู้เรื่องหรอกอันนี้นะ
อืม
กระปุก เกียร์กระปุกบอกเอิญ
อ่าฮะ
ขับให้เป็นเร็วๆ เราจะได้ไปกินหมูกระทะ
น้อย
เข้าในเมือง
โอ้ ได้อยู่ไหมเนาะ อ๋อตอนที่ปล่อยเกียร์สมมติว่าเข้าเกียร์สามแล้วปล่อยนี้คือปล่อยแค่คลัตช์ยังไม่ต้องใส่คันเร่งใช่ไหมคะพี่
ยัง
อ๋อ
แค่ปล่อยแค่นี้นั่นแหละ
อ๋อ ปล่อยเร็ว
อย่าหมายความว่าอย่าเพิ่งให้รถมันหยุดนะให้รถมันวิ่งแล้วก็
ๆวิ่งแล้วจัดการเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วก็ปล่อยเลย ถ้ารถหยุดรถชะลอแล้วมันจะดับเพราะว่าเกียร์มันสูง ถ้าเกียร์ต่ำมันไม่เป็นไร
น้ำมันจะดับแล้ว
ไม่ได้เร่งไง
นะแล้วก็ปล่อย
นี่ประมาณนี้
ทิวทัศน์กกอกกับวิวหลักล้าน เริ่มเป็นแล้ว
สำคัญคือมอง
จะได้คนมันอยู่บ่สมัยนาเดียเนี่ย
ฮะ
จะได้คนมันอยู่
ยาก
เอาสามคนก็เกือบรุ่นเดียวกันนะเบนก็เกิด28นะค่อยก็28แม่ละเดียเกิดพศไหนนะ
33
33รุ่นน้อง
รุ่นน้องชายเป็น
33 78 29 30 31 32 33เป็นน้องแค่5 ปี เก่ง
มอนี่ตีนต้องไวมือต้องไวชักเปลี่ยนเกียร์ให้มันไว
เออขึ้นมอเลยโอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ